มาห้ามด้วย
เอานี่นะ
มาเหีย
มันแต่แกล้งกูนะเนี่ย
มาห้ามด้วย มาห้ามมันอื่นบอกยังเข้ามา
ไม่เอา
ห้ามเบิ้งหูดังเบิ้งหูดังเอ้ามันบอกยังวะ คือหูดังเอาไปนึ่งกินเมื่อวานเนาะ <laughs> เฮ้ยมึงเว้าอะไรวะ เจ้าของบ่หมาย
เอา
โอ้ไอ้นี่ ดูครับโอ้ หมามาละหมามาเลี้ยงหมู เอาน้ำมาส่ง เอาน้ำมาส่ง เอาน้ำมาส่งคอกหมูป้าบุงบิงนะครับ <laughs> ไฟไม่มีนะครับ คีบแบตเอา นี่ครับ หมูหลายตัวอยู่ครับ รู้สึกว่าผม ส้มคอครับเหม็นขี้หมู ส้มคอครับ
เหม็น หวานแล้วอ่ะ
ไม่อะไรวะน่ะ อะไรติดสายวะน่ะขี้ไก่ขี้หมูวะ โอ้ดูครับกางเกงก็ใส่อย่างแพงครับดูเกิบครับโอ้น่าเกลียดครับ เห็นกางเกงใหม่เข้าให้แล้ว
ไอ้ข้าวมันนี่
ใส่หน้าดูเลยแล้วเกิบโอ้ยเหมือนเป็ดเนี่ยโอ้ย ซื้อก็ไม่ซื้อโอ้ยซื้อใหม่ก็ไม่ซื้อ โง่จังเลยไอ้หลอมแหลมเว้ย ไปเปลี่ยนเกิบใหม่เลยโอ้ ใส่ให้ตายก็คือกันครับก็คือ เสียราคาสูงหมด
เดี๋ยวมันทำไม
เตะบ้าน
ฮะ
ไปให้หมูมา เอา ไปให้หูดังมันนะ
ไม่เอาแม่กลัวมัน
เร็ว
กลัวมัน
ไปให้ก่อน
กลัวมัน
ก็ไปยืนอยู่เนี่ยนะ
ก็กลัวมัน
ไปดูครับคนหาอะไรไม่รู้กลัวหมูนะครับ
ไปได้แต่วิ่งเข้าไปหามันนะ
คนบ้า ก็บอกให้อยู่บงนั้นนะข้างหน้านะ เดี๋ยวมันกระโดดขึ้นมาเอาหูดังไหมเอาเบิ้งสินะเอา จับนิ่งๆค่อยๆจับสองมือ เด้งๆอยู่บ่ต้องดิ้น
ขาตั้งไปไหน
อยู่ไหนบ่ต้องตั้งเด้งๆเอาไปยืนอยู่บงหน้า เข้าอีกแดดส่องนะ เขาไปห่มนะอยู่ห่มนะ
เอาขาตั้งนี่ไหมล่ะ
ไปตั้งยังก็ หมูมันบ่เอา ไปให้มันยัง
จับ
เนาะไปตั้งเนินเนาะ
ขึ้น
มาฮิ ตั้งไว้เนินนี่เนาะ
นั่น
ไปยืนมันคุณดีเห็นมันนะ เห็นอยู่ เอาวิ่งมาตายงั้นก็ เห็นอยู่ สัตว์บ่สัตว์ดีวะ เอาตีนไปใส่ฮัดตายก็
นี่ก็หมูแล้วเนี่ย
เอา หมูโดดขบหัวนะ <laughs> เดี๋ยวหมูจะโดดขบหัวนะภูมิ เอา แกขี่เลาะมาห่างไหนว่ารถนะ นี่ครับ สวนต่อจากคอกหมูนี่ไปก็เป็นพี่กับน้องนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับแต่ไม่ถูกกัน ลุงบอยนะครับ แกต้องอ้อมไปเข้าอีกทางนึงนะครับ เป็นพี่น้องกันครับไม่ถูกกันนะครับ ผิดกันนะครับ บ้านก็อยู่ติดกัน ที่ก็ติดกันครับ แต่ไม่ถูกกัน โอ้ยเฮาฮัดตายก็มึงก็ได้
เดี๋ยวชักปากก่อน มาหายหมูนะคะเต้
บ่ ยันหมู
เอาย้อน ตัวใหญ่มาก
หมูหันนี่นะที่ข้าวบ่
สีขาวทุกตัวเลย อันนั้นหมูอันนั้นไม่ใช่หมูพันธุ์ใช่ไหม
หมูดำ
นี่หมูพันธุ์
หมูหันนะ น่ะปลาหม้อนะ หมูปลาหมอนะ
หมู
อุ้ย
สองผัวเมีย
หำหมูหรือเปล่าเนี่ยแก่นใหญ่จัง หำไอ้ภูมิเปล่า <laughs> สงสัยอยากได้หำแก่นใหญ่ อย่าวู้ เลี้ยงรุ่นเหล่า โอ้ยบ่อย่าไปหายบ่เป็นนะ โอ้ย นู่นก็ คอกหมูของ ป้าหมอนะครับ แต่ก่อนเป็นหมออยู่อนามัยนะครับ เป็นผอ.อนามัยนะครับ เดี๋ยวนี้แกเกษียณแล้วครับ เกษียณแล้วก็มาเลี้ยงหมู
หมูอุดอุด
อยู่เฉยๆไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ผมก็เอาหมามานะครับ ผมก็เอาหมามาด้วยนะครับ เมี่ยงโอ้ย เบิ่งดูน้ำล้นยังนะ
น้ำไม่ล้นหรอก
ดูครับ ดูมันใส่กางเกงครับ ได้กางเกงเข้ามาฟรีอะ แล้วตัวเองใส่เกิบดูครับ ปู้ เกิบก็เก่าอะครับ ได้ใส่กางเกงใหม่นะครับ เห็นกางเกงใหม่นี่อาบน้ำเลยนะ อาทิตย์นึงอาบทีละครั้งครับ
ใช่แล้ว ปีละวัน
คนอะไรไม่รู้ครับ แข้วก็แมงนะครับ แมงไม่พอ แหมใหญ่อีก ใหญ่แหมห่างอีก <laughs> โอ้ย เห็นปะ โอ้ ไม้จิ้มแข้วกับเขาไปพอดีเลย ถ้าบ่ต้องจิ้มแข้วแฮเนาะ ดีกันเนาะ ผม แข้วห่างนะดีแล้ว บ่ต้องจิ้มแข้วเอา ศีลบ่ติดดี <laughs> ดูมันครับ เป็นบ้าแล้วครับ <laughs> ลูกเขมรนะครับ <laughs> แม่อยู่สุรินทร์ <laughs> ลูกหลงนะครับ หลงมา อยู่ดีๆ ก็หลงมา นี่ครับ ข้างหลังนี่ก็จะมีอีกหมู่บ้านนึงนะครับ ไปแล้วครับ ดูมันครับ โอ้ โอเคนะครับ เปลืองพื้นที่ ไปละ มันก็เป็นสะแน่ว